มาดูแม่ รีบกลับบ้านมาดูแม่ อ๋อ สุดท้ายเขาก็เดินลงมา ไหวเนอะ แผ่นดินบ่ไหวเนอะ บ่รู้สึกหยังเนอะ
ว่าแล้วแม่นั่งอยู่หั่นนะ เนี่ยคือแผ่นดินไหวแม่มาเลย แม่มานั่งเล่นอยู่เนี่ยพักนึง นั่งอยู่เนี่ย นั่งอยู่เนี่ย
เป็นจังได๋
นั่งอยู่ เอ้า บ่แม่นกูเวียนหัวเด้ คือแผ่นดินไหวนั่งเนี่ย แผ่นดินไหวมา
ก็แผ่นดินไหวก็ไปซื้อข้าวสารอยู่ห้าง ห้างก็ปิด ก็เลยฟ้าวมาเนี่ย
แล้วแม่ก็เลยหัน เอ้า เป็นซี้ดอกนี่วะ เขาว่าแผ่นดินไหวเหรอซั่น บ่ มันฮ้อนแล้วมานั่งตัดเล็บเป็นหยังเนี่ย อยู่เฮือนบ่ได้อยู่ มานั่ง เอ้า โอ้ นี่วะ เขาว่าแผ่นดินไหว เป็นโอนเอ็นโอนเอ็นมา นั่งอยู่เนี่ยแล้วมันนี่ เป็นซี้เนาะ ว่ายังฮักนี่เนาะ นี่วะ เขาว่าแผ่นดินไหวนะว่าซั่น มานั่งอยู่เนี่ยเรามันเป็นอยู่เฮือนนี่แม่ฮู้จักออก มันเป็นจั่งใด๋ฮึ เออ เป็นซั่นเนาะ
คันยืนอยู่ คันแผ่นดินไหวต่อไปนั่งลงเด้ มันอีล้มหัวแตกเด้
บ่ได้ยืน นั่งอยู่
อ๋อ เว้าพื้น เว้าถึง คันแผ่นดินไหวให้นั่งลง ให้หมอบ ให้นอนลง เข้าใจบ่
เคยได้ยินแต่ประเทศนอก มาแผ่นดินไหวจะเป็นได
ให้ออกจากโตบ้านมาเลย หลังฟ้าหลังคามันอีหล่มใส่หัว
แม่บ่ฮู้จักว่าแผ่นดินไหว ออกมานั่งเล่นอยู่เนี่ยเรา ก็คือเป็นซี้เนาะ เขาว่าแผ่นดินไหวเนาะ เป็นขี้ดินนี่คือขึ้นมาเสีย เอ๊ะ นี่ว่าเขาว่า
คันยืนอยู่ก็ล้มหัวแตกว่า คันแผ่นดินไหวให้นั่งลงเด้บัดเนี่ย
แล้วมันเซาผู้เดียวมันมา
แล้วมันอีเป็นอีกนะ
บ่แม่นแม่เวียนหัวเด้อ กูว่าจั่งซี้อยู่ผู้เดียว เอาหนังเป็นซี้เนาะ เป็นโอนเอ็นโอนเอ็นเนี่ยคือจังอันนี้ อันมาหน่อยขึ้นใช่เนาะ เออ เราก็วิ่งมานั่งเฮ็ดเล็บเนี่ย บ่ฮู้จักว่าแผ่นดินไหวอีหยังอะ อยู่เฮือนหัว แล้วบัดนี้มันฮดเซาผู้เดียวมัน เอ้า นี่ว่าเป็นโอนเอ็นโอนเอ็นมา เอ้า บ่แม่นกูเวียนหัวเด้อเนี่ยว่า กูมานั่งนี่นะว่า นี่ว่าเขาว่าแผ่นดินไหว
นั่งอยู่เฮือนเป็นหยังอีบ่รู้ นั่งอยู่ไหนก็รู้เบิดว่ามันไหวอะ
อันนี้มันเป็นเงือบขึ้นอันปูนทางนี้อะ มันหาวผ้านะ มันเป็นเอ็นเอ็นเนาะ เอ้า เป็นซี้เนาะ คันว่ามันเป็นลมก็บ่แม่น บ่แม่นเป็นกับโต มันเป็นขี้ดินมันเอา เป็นซี้เนาะ เป็นก็ยังโอนเอ็นโอนเอ็นขึ้น
เรารู้แล้วบ่ คันแผ่นดินไหวบัดนี้ให้เฮ็ดจั่งใดอะ รู้แล้วบ่
แม่บ่ได้ยืน นั่ง
บ่ คันมันไหวตอนเฮายืนอยู่นะ เฮ็ดจั่งใด รู้แล้วบ่ เฮ็ดจั่งใด
นั่งลง
นั่งลง แล้วอย่าไปอยู่ใต้ต้นไม้เด้ ฟ้าเฟ้อเนี่ย คันมันแฮง เฮาต้องออกจากบ้านเนี่ย เข้าใจบ่ มันอีหล่นลงมาเบิดเลย ตึกบอกใหญ่อย่างถล่ม
ก็เคยเห็นคือว่าอันได้ยินแต่ข่าวว่าทางอื่นเมืองนอกมันเป็นนะ
อยู่ห่างเฮิงก็เป็นเนี่ยอันนำหมู่เนี่ยสั่นสะเทือนเบิดเนาะเจ้าบ่อยู่เฮิงเจ้าบ่เห็นซื่อๆ โทรทัศน์ก็สั่นเบิดเนาะคันเจ้าอยู่เฮิงอะ
อืม <laughs> จากแล้วตัวทางเทิงบ่เป็นเนาะมันเป็นเบิดแล้วเนาะ
แผ่นดินมันไหวมันก็เป็นเบิดนะว่าเนาะ
มีเทื่อนึงแม่นอนอยู่ในห้องก็ว่าน่ะเตียงอย่างคือเป็นนั่นแน่ว่านะบ้านของว่ามึงเลยเหิงแล้วเอ้านี่ว่าก็ว่าให้ดินไหวแล้วฉันเตียงนอนนะมันที่จังเป็นนั่นนั่นนี่นี่ซินะ เหิงแล้ว อันมันเป็นบางบ่ทันเที่ยงนี่บ่อัน